สวัสดีครับผม มายามกับไก่ปลาเลยครับผม ใส่ไว้ในปลามันครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ ท่านโอมาขอเบิ่งสูตรครับผมว่าดักจังไดเด้อครับผม นี่นะครับมามาขอเบิ่งสูตรน้ำครับผม อยากตายเบิดอยู่ครับรอนี่ เพิ่นยังหากินมันครับผม ยังได้ไปลุ้นน้ำกันนะครับผม ใส่กับเล็กครับผมกับเหยื่อสูตรเด็ดนะครับ นี่ครับผม
ท่านได้ใส่อยู่ติกับดัก
ห้อยไก่ปลาด้วยครับ ห้อยมันผ่านมาอยู่กับมือนี่มาลุ้นน้ำกันครับผมว่าที่ถือกลับบ่ ใส่ไปรอได้ปะ ห้อยมันผ่านมาอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้มันสิกินบ่ มันอาจสิยังบ่เห็นก็ได้เด้อครับผม ใส่ไปใส่วะ เป็ดไก่ฝูงนะครับผมห้อยหลายครับผม ห้อยยาง ยางเลาะอยู่นี่แหละ ไปใส่วะ
ลัง
ไม่หมามาเอาไปบ่วะ
ที่ผลบ่
กลับลั่นนะครับผม เนื้อกับเบิดครับผม แต่ว่าเหลือแต่เนื้อครับผมบ่รู้อีหยังมาเอาไปกินนะครับ
ไป อ๋อ
ผมใส่กับไก่ถิ่มไว้นี่เลยครับผม
เนื้อไก่บ่
ก็นะ ที่กระดูก หนูบ่
หมูมั้ง
คือมีขนขึ้นหนู
มันไก่ดอกไก่มันปีกออกแล้ว
กันกับบาลานก้อนนี่ได้รุ่นได้ครับผมห้อยไก่ยางมาเคลียร์อยู่นี่ครับผม มากินหัวมันอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวกูก่อนบ่มีเหยื่อใส่ เดี๋ยวจุลีดมานำ เดี๋ยวห้อยไก่เต็มอยู่นี่ แต่ว่าอิหยังมาลักกินหมดหนูไปวุ่น เดี๋ยวห้อยมันยางเต็มอยู่ นี่ครับผม ไก่ฝูงลงอยู่ด้วยครับผม ฝูงนี้มีสิบประตู สงสัยมันบ่เห็นบ่ ห้อยมันยางเหยียบไปอยู่ครับผม หมดกินครับมันบ่เห็นเหยื่อครับผม เป็นจุลีทอดเนาะมันหอมเนาะ
มาจังสี่เลย
อืม ทางนี้เหยื่อเบิดครับผมมันก็เลยบ่กินนะครับผม จริงๆรีดทอดครับผมหมดมักขึ้นครับ เฮ็ดยังไงล่ะ คุณครับผมไก่ปลาบินไปแล้วครับสองตัวครับ ปุ่นปุ่นครับเต็มต้นไม้เลย เห็นบ่วะ เห็นบ่เรื่องกกไม้ก็มีเด้หัน
เห็นไหม
ขึ้นไปนอนฟังปุ่นมามื้อนี้ ตื่นเอาไปแล้วสองตัว อยู่เทิงกกไม้ก็มีเด้ นอนปุ่นบ่วะ ว่านนี่นอนอยู่นี่เลย บินเข้าไปในโรงงานเขาเจ้า ครับผม ไก่ปลาครับผม เห็นบ่พยาบาลบินข้ามไปแล้ว เห็นบ่ครับ สาม เบิ่งเอาครับผม บินเข้าไปในป่าโรงงานเบิดเลยครับ <laughs> พุ่น บินขึ้นมาอีกแล้ว
มันบินไป
เห็นบ่ แจ็คโตสิบกว่าแล้ว เพิดไป นี่เลยครับผมจักอีหยังนี่ หมดหลำเบิดแล้ว ไก่ผูจักโตว่ากัน
ปลูกตัวนึงอยู่ข้างกำแพง
ใช่
ลงแล้ว มันบินจังสันดีเดี๋ยวมันบินไกลเลย
เออ ท่านว่าที่ว่าไก่ปลาบ่เนาะ
มันโม
ครับมันเหี่ยเบิดไหมอหย่างบ้าง
อ๋อ
หมด
ขอโพดละ
หมดมากินเลยครับผม
อ๋อเขาว่างจังสี่เลย
ทางน้ำทางมันยางนี่ละ มันยางกับหัวมันก็ดีถอดมันหอมเนาะจีดีทอดเนาะใส่ซอสใส่รสดีมาเนาะ ที่ผาดหมดอยู่บ่ <laughs> ผม เรียบร้อยแล้วครับ
เพียงนึง
นี่นะครับผมใส่ยาจีรีดไว้นะครับผม
ใส่ใส่ใส่
นี่แหละครับ <laughs> ไก่นุ่มหน่อยนะครับผม <laughs> เป็นยังไงสูตร
เหม็นเลยวะเนาะ เหม็นเลยวะ อาจจะแต่เศร้าๆคนละ
กินแต่เช้าพุ่นละมั้งนี่
ไปบ้างวันนี้ก่อน
เสียบมันขึ้นไหมเขานี่ นี่ผม ไก่กำลังเป็นบ้าวหน่อยนะครับผม
วางก่อน
<laughs> ถือเสืออยู่วะ ผมบอกแล้วมันบ่พลาดเบิ่งลูกห้วยมัน ห้วยคือชนมันถอนวะ ผมมัดไว้นี่บ่วะ โอ้พี่ถม มันผ่านแล้ว
เสียไปไหน
นี่ครับห้อยมันเขี่ยถมเลยครับผม นี่มีแต่ห้อยไก่ครับผมนี่ เบิ่งเอาด้วยครับผมบรรยากาศใส่ไว้ใส่อีกว่าหลังหนึ่ง
ไป
เหลืออีกหลังหนึ่ง ใช่วะยันแต่เหยียบกับเจ้าของนี่ ใส่ไว้น้ำทางจอมๆบางทีเลย ที่หายแล้วมันหาย หมาเอาไปกินแล้วครับผมกับหนึ่ง นี่ละใส่ไปนี่ละ เดี๋ยวห้อยหมามูนี่เลย
ก็บ่สิบ่มีขน
ติดหมาบ่ นี่ไหมห้อยต้นมันถอนไหมผมใส่ไปนี่แหละมื้อนี้ว่านนี่ ติดหมาบ่
ย่างไปอีก
พี่ได้ครับพี่ครับ หมาเอาไปกินบ่วะ ติดหมาคือติดอีหยัง บ่เห็นซากนะครับผม ลากมาจากพุ่นนะครับผม ไกลครับผมยังบ่เบิดครับผมบินเตรียมอยู่
ตายตายมันเถอะ
แต่ยังมันหลายเองวะ ยังเหลือไก่ผูอยู่ตั้งหลายตัวเนาะ
หายใส่น้ำเนี้ย
เอามาใส่ที่เหรอ
มือหนาก่อน
เทียบมันไว้กับเจ้าขึ้น <laughs> อ่าดูเงิดแล้ววันนี้
ไอ้ใส่หยังไปเป็นเงียบ ไอ้สมิธเขาพูดออกน้อง
เม็ดข้าวโพดก็กินให้กัน
อืม
ผมเกามันเออ เป็นยังไงสูตรผมมันเหลืออยู่กักจักหลังวะ นี่ครับ ห้อยมันหากินนะครับผมห้อยมันเล่นขี้ฝุ่นอยู่นี่แหละครับเดินมันกับปลูกไม้อย่างนี้แหละ ใส่ไว้เมื่อวานครับผมมาย่ำแรงครับผม ยังเหลือไก่ผูอีกหลายตัวอยู่นะครับ ครับผม ผลงานนะครับ ว่าเป็นปลาลอยครับผมเป็นปลาลูกผสมนะครับผม เริ่มเหม็นแล้ว <laughs> ข้อหักเลยจะเบิ่งดิเหรอ
อืม
จะเบิ่งบังข้อเลย
สักจิกกับเมียเล่นเนาะ
นี่นะครับผม กับดักนะครับ ใช่เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับผม เราจะเห็นห้อยยางครับผม นี่ครับ ไก่ผูน้อยครับผมรุ่นนี้มีอีกสองสามตัวครับผม รายการครับผม บ่แม่นไก่ป่าแท้ร้อยนะครับผมเป็นลูกผสมครับผมมันแตกมาจากพุ่นละครับ แถวอ่างเก็บน้ำบางเทิงกูเลยบอกมา
เอาไปก่อนก็ได้มือจะจังมาใส่อีกคือเขา
เมื่อนี่เอาเงียมาใส่ไหม น้ำแดง นี่แหละครับ กับเล็กครับผม จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเลยนะครับผมนักล่าถิ่นคอนสารนะครับ พอได้หาอยู่หากินครับผมเขาบอกได้หาไก่แล้วครับผม มันแตกมาอยู่ปลานี่ครับผมปลามันแตกเบิดแล้วทั้งคุณเขากูมั่นกูยังออกเบิดแล้ว มันมีดอนมั่นอยู่ดอนหนึ่งครับผมอยู่นี่ กับที่นอนตามพุ่มตามยังครับผมบ่ไก่บ้านคนครับ โอเคนะครับผมจังใดก็ถือว่าสำเร็จนะครับผม นะครับ
น่าจะ
โอเคครับผม
มา
จังใดก็อย่าลืมติดตามนะครับผมนักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม
อืมเขาจะกี่ทุ่มนะสองทุ่ม
หากินหวานให้เขาครับผม
เอาเขาจะได้แต่เขาไม่ได้ใส่
นี่นะครับผม
เออ
เรื่องส่งขานะครับ
เขาไปดูสูตรไว้ แถวน้องน้อง
ใกล้หน่อยครับผม
น้องแฝดนี่แหละ
บ่ได้มาลักไก่กระเจ้าได้ครับผม
อืมโอเคโอเค
มันเป็นไก่แบบว่ามันแตกมาอยู่โดนแล้วมันบ่มีเจ้าของนะครับผมผมถามคนพื้นที่ดูแล้วนะครับ
แล้วจะขอบสแก
เขาก็บอกให้หากินได้แล้วครับผม
อืม
ผมมานำต่อแต่หลายปีแล้วมันต่อบ่เข้านะครับผม มันเก่งครับผมคนมันต่อมันหลายคนมาหามัน หลายครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมนักล่าถิ่นคอนสารครับผม ขอบคุณครับ ไว้มันเคลียร์ครับผม ครับมันเงียบอลอน เรียบร้อยไปตั้งแต่พี่แล้ว โอเคครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวหาว่าผมตัวว่ามาหลักไก่กระเจ้าครับผมกระเจ้าก็มาหากินด้วยกันครับผม เขาไม่ได้แล้วครับผมก็เรียกไว้ให้ นี่แหละครับผม สอนคนให้เบิ้งครับผมว่าฝีมือเทียบเทียบเขาเห็นจังไดนะครับผม
อืมมืออื่นมือหนามามันเขาเห็นเขาไล่ขาว เขามันว่า
นี่ครับผม ถอนขนครับผมไม่ต้องใส่น้ำห้อนครับผมถอนออกมาเลยครับผม ถอนแบบไม่ต้องใส่น้ำห้อนครับผม ถอนประปันนกครับผม เดี๋ยวที่ผมก็ที่ร่นไว้ก็ที่ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนครับผมไปเฮ็ดมื้อหน้าครับผมมื้อนี้ที่ผ่านหัวมันชวนขึ้นไปดักหมองเก้านี่แหละครับผมไปเงียไปเปลี่ยนครับผม มันไปซื้อจิ้งหรีดมาแล้วครับผมเอาเงียไปเปลี่ยน นี่นะครับผมเหยื่อสูตรเด็ดของผมนะครับ จิ้งหรีดทอดครับผมรอบนี้ก็ทอดด้วยกันครับผมแต่มันยังไม่ได้ปรุงนะครับผม เมื่อวานนี้ปรุงเรียบร้อยครับผมทั้งซอสทั้งรสดีครับผมหอมหุยหมดกินเบิดครับผม นี่ลองไปใส่ทิ้งไว้เบิ่งนะครับผม